จากการขยายตัวเพิ่มขึ้นของประชากรโลกที่นับถือศาสนาอิสลาม ส่งผลให้ตลาดสินค้าฮาลาลขยายตัวอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านอาหาร สินค้า และบริการ ประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และสตูล มีมุสลิมอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น มีความได้เปรียบทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรบุคคล ศูนย์กลางการศึกษา และโดยเฉพาะทางด้านภูมิศาสตร์ ที่ถือเป็นประตูสำคัญเชื่อมต่อประเทศเพื่อนบ้านมุสลิม ส่งผลให้ประเทศไทยมีโอกาสในการเป็นศูนย์กลางฮาลาลโลก รัฐบาลมีแผนงานภายใต้แผนการพัฒนาพื้นที่พิเศษ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดำเนินยุทธศาสตร์เป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงได้มีมติตั้งหน่วยงานชื่อ สถาบันฮาลาล เพื่อเป็นแหล่งความรู้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหาร สินค้า และบริการตามมาตรฐานฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยการส่งเสริมให้เกิดงานวิจัยฮาลาล และเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายวิจัยฮาลาลในคณะต่างๆในมหาวิทยาลัย ช่วยในการผลักดันให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆด้านฮาลาล ส่งเสริมการผลิตบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถด้านฮาลาลทุกระดับ ช่วยผลักดันให้เกิดความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร สินค้า และบริการตามมาตรฐานฮาลาล ทั้งในระดับอุตสาหกรรม วิสาหกิจชุมชน โอท็อป กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้สามารถยกระดับให้เป็นไปตามมาตรฐาน GMP HACCP ฮาลาล เป็นที่ยอมรับและเป็นสินค้าส่งออกเข้าสู่ตลาดฮาลาลของโลกมุสลิม
สถาบันฮาลาลเนี่ยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็ตั้งขึ้นมานะครับมีภารกิจที่สำคัญนะครับในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลนะครับให้ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำหมายถึงตั้งแต่วัตถุดิบนะครับจนไปถึงผลิตภัณฑ์รวมทั้งในเรื่องของการพัฒนาผู้ประกอบการบุคลากรนะครับนะฮะ กิจกรรมต่างๆที่ดำเนินการเนี่ยตั้งแต่เรื่องของการวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนาฮาลาลนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าประเภทอาหารนะครับแล้วก็สินค้าอื่นๆ
โครงการจัดตั้งสถาบันฮาลาลจึงได้เกิดขึ้น และได้รับมติจากที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2552 ให้สถาบันฮาลาลเป็นหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อผลักดันให้เกิดการขยายตัวของธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหาร สินค้า และบริการตามมาตรฐานฮาลาลโดยกระบวนการวิจัย พัฒนา และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต และธุรกิจการผลิตอุตสาหกรรมฮาลาลช่วยส่งเสริมให้เกิดความพร้อมแบบครบวงจรในด้านอุตสาหกรรมฮาลาล รวมทั้งการพัฒนาความรู้ด้านมาตรฐานฮาลาลที่เกี่ยวข้องกับอาหารและผลิตภัณฑ์ รวมถึงระบบโลจิสติกส์ของผลิตภัณฑ์ฮาลาลและการให้บริการตามมาตรฐานฮาลาลในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ภัตตาคาร โรงแรม เพื่อรองรับเศรษฐกิจเสรีอาเซียนปี 2558 การพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลจำเป็นต้องคำนึงถึงการพัฒนาที่มีความร่วมมือกับต่างประเทศ และนำข้อมูลความต้องการของตลาดอาเซียน มาพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลในประเทศไทย ให้มีศักยภาพเข้มแข็ง พร้อมแข่งขันในตลาดการค้าเศรษฐกิจเสรีอาเซียนมากยิ่งขึ้น ภายใต้ปรัชญาพัฒนาความรู้ด้านฮาลาล ชี้นำเศรษฐกิจและสังคมให้เข้มแข็งสู่ภูมิภาคอาเซียน ด้วยวิสัยทัศน์การเป็นศูนย์กลางการศึกษา และพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตสินค้าและบริการฮาลาลในเอเชีย โดยมีพันธกิจคือผลิตสินค้าและบริการฮาลาลของประเทศ มุ่งเน้นหลักสูตรและองค์ความรู้ในระดับนานาชาติ 3. ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาการผลิต การตลาด การส่งออกสินค้าและบริการฮาลาลทุกระดับ ทั้งระดับวิสาหกิจชุมชน จนถึงระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ 4. พัฒนาบุคลากรและปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการฮาลาลอย่างครบวงจร โดยดำเนินการในรูปคลังความรู้ และเป็นแหล่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านฮาลาล 5. ส่งเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ 6. ส่งเสริมระบบการรับรองมาตรฐานของฮาลาลประเทศไทย ให้ได้รับความน่าเชื่อถือในระดับภูมิภาคเอเชีย และได้รับการยอมรับในระดับสากล
สถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นดำริของผู้บริหารตั้งแต่ท่านอธิการบดีนะครับที่ท่านอยากจะให้เกิดองค์กรทางวิชาการ นะครับที่ทำงานในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านฮาลาล ในอย่างครบวงจรทุกด้านนะครับเพราะฉะนั้นสถาบันฮาลาลก็กำเนิดขึ้น จาก มิติ ในการที่จะให้ความเข้าใจเรื่องฮาลาลไปสู่เทคโนโลยีทุกๆด้านนะครับดังนั้นความครบ ถ้วนในทุกศาสตร์ที่มีอยู่ในมหาลัยก็จึงต้องการที่จะสร้างความเชื่อมโยงบูรณาการกับฮาลาลให้ได้นะครับเรามีคณะทรัพย์เรามีเภสัชเรามี คณะอุตสาหกรรมเกษตรเรามีคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรามีคณะวิศวะมีวิชาการจัดการเศรษฐศาสตร์ ทุกศาสตร์สามารถจะเชื่อมโยงไปสู่ฮาลาลได้ทั้งสิ้น วันนี้สามารถฮาลาลได้เกิดขึ้นนะครับก็จะนำเอาองค์ความรู้ด้านฮาลาลต่างๆให้เป็นความเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ว่าถ้าการผลิตหรือเทคโนโลยีต่างๆจะเข้าสู่มาตรฐานฮาลาลจะต้อง บูรณาการกันอย่างไรนะครับตรงนี้สามารถฮาลาลเป็นผู้เชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงความเข้าใจเหล่านั้นให้ตรงกัน
ดังนั้นสถาบันฮาลาลจึงช่วยผู้ประกอบการในการพัฒนาผลิตอาหารและสินค้าและบริการฮาลาลที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดสร้างความมั่นใจให้กับผู้ต้องการลงทุนและประกอบการที่เกี่ยวกับกิจการฮาลาลส่งเสริมและสร้างแรงดึงดูดให้เกิดการลงทุนการดำเนินกิจการอุตสาหกรรมอาหารสินค้าและบริการตามมาตรฐานฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้